สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนะคะน้องมิ้น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวน้องมิ้นมาเรียนวิธีการลบนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการลบ เราจะลบยังไงการลบคือการหักออกถ้าสมมติว่าคุณครูมีจำนวนอยู่5ถ้าครูยิปบอกว่า ให้ลดลงทีละ1ก็จะลดลงทีละ1นะคะจาก5ก็จะเหลือ4 3 2 1แล้วก็0วิธีการลบคือการหักออกหรือว่าลดลงเรื่อยๆนั่นนะคะโอเคไหมคะน้องมิ้น ถ้าครูยิดมีอยู่5นับลดลงไป3ค่ะนับลงไป1 2 3คุณครูก็จะเหลือจำนวนอยู่คือ2ถ้าครูยิดมี5นับลดลงไป2นับลงไปอีก2ค่ะ1 2คุณครูก็จะเหลือจำนวน3อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการลบหรือว่าการหักออกนะคะโอเคไหมคะ โอเค กระดานกระจิ๋วหลิวของเราถ้าสมมติว่าครูยิดมีจำนวน เท่าไหร่คะ1กับ0คือจำนวนเท่าไหร่คะน้องมิ้น จำนวน10ถ้าคุณครูเอา4มาลบออก10 ลบ 4เราจะลบยังไงน้องมิ้นดูดีๆนะคะคุณครูก็จะ เอา4ไว้ในใจ4น้อยกว่าใช่ไหมคะ เอา4ไว้ในใจก่อนแล้วก็นับไปจนถึง10เลยค่ะครูยิดจะทดไว้ น้องมิ้นก็ เอานิ้วขึ้นดีดนิ้วขึ้นนะคะวิธีการลบกำนิ้วมือไว้ค่ะ4นับไปให้ถึง10 4ไว้ในใจค่ะ4แล้วก็5 6 7 8 9 10นิ้วมือนำมารวมกันค่ะมีทั้งหมด6นิ้วนะคะคือจำนวนที่เหลืออยู่6นิ้วน้องมิ้นเขียนลงในหลักหน่วยแบบนี้นะคะเวลาเขียนเป็นแนวตั้ง มาดูตัวอย่างต่อไป ครูมี28 28มี2กับ8นับ เอามาลบกับ1ค่ะ28 ลบ 1
วันนี้ จะขอส่งเป็นคลิปการเรียนนะคะ ก็คุณครูจะ
ค่ะ ส่งมาเลยค่ะสอนอยู่ จ้ะ ทีนี้1เราจะลบกับ8เด็กๆต้องลบมาจากหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยจะอยู่ด้านหลัง1ลบ8เอา1ไว้ในใจค่ะ1น้อยกว่าเอา1ไว้ในใจ นับไปจนถึง8นะคะ คุณครูจะโทษไว้ เอา1ไว้ในใจนับต่อเลยค่ะ1แล้วก็2 3 4 5 6 7 8ครูยิดขีดไว้นับถ้าคุณครูเอา8มาลบออก1เมื่อกี้นับไป1นับไปให้ถึง8เหลือจำนวนนี้คือจำนวน7เขียนลงที่หลักหน่วยให้ตรงแบบนี้นะคะ ต่อไปหลัก10ตรงนี้เด็กๆสังเกตดูจำนวน2หลัก10ของเราไม่มีตัวนำมาลบเลย ง่ายๆนำมาเขียนไว้เหมือนเดิมค่ะยังไม่มีจำนวนไหนมาลบออกแบบนี้นะคะ ลองคำตอบข้อต่อไปหาดูจะได้คำตอบไหมนะครูยิดเปลี่ยนโจทย์ก่อน11ดีกว่า11มี1กับ1นำมาลบกับจำนวนไหนดีนะ นำมาลบกับ2เด็กๆก็นับลดง่ายๆเลยค่ะเอา2ไว้ในใจนะคะ2น้อยกว่านับไปให้ถึง11เลย เอา2ไว้ในใจค่ะโทษไว้รอก่อนนะคะ2แล้วก็3 4 5 6 7 8 9 10 11ทดไว้แบบนี้เรามานับจำนวนที่เหลืออยู่ตรงนี้คือคำตอบนะคะมานับพร้อมกันซิว่าจะเหลือเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9คำตอบของเราตรงนี้ คือ9เพราะฉะนั้นเราก็นำมาเขียนลงที่หลักหน่วยเลยค่ะคือ9นั่นเอง วันนี้เราจะมีจำนวน2หลักอยู่ด้านบนแล้วก็นำมาลบกับหลักหน่วยง่ายๆแบบนี้นะคะ เอาจำนวนที่เยอะขึ้นหน่อยนึง4กับ9คือจำนวนเท่าไหร่คะ คือจำนวน49จะนำมาลบออกกับจำนวน7วันนี้เราจะลบหลักหน่วย7ลบกับ9หลักหน่วยอยู่ตรงนี้นะคะ49 9แล้วก็มาลบกับ 7 เราต้องลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะ9ลบ7 7น้อยกว่าเด็กๆเอา7ไว้ในใจ นับต่อไปจนถึง9เลยค่ะ ถ้าไม่ยกนิ้วมือขึ้นเราก็ทดไว้นะคะ นับต่อเลย7แล้วก็8 9ทดไว้เล็กๆแบบนี้ คำตอบหลักหน่วยของเราคือ จำนวนที่เหลืออยู่เท่าไหร่คะนี่7นับไปจนถึง9 7แล้วก็8 9เหลือ2ต่อไปหลัก10สังเกตดูมีตัวมาลบออกไหมคะ วันนี้หลัก10ไม่มีตัวนำมาลบให้เด็กๆนำมาเขียนลงข้างหน้า ดึงลงมาเขียนแบบนี้เลยนะคะคำตอบที่ได้คือจำนวน42มี4กับ2นั่นเอง ลองอีกสักตัวอย่างครูอีทมีตัวเลขอะไรนะ7กับ6คือจำนวน
เติมอะไรเก้า
76มาลบกับ5คุณครูสุ่มตัวอย่างมาลองให้เด็กๆนับลบนะคะ แล้วให้เด็กๆไปทำงานในสมุดที่ลงลายให้เมื่อกี้มีทั้งหมด10ข้อให้เขียน2หน้าเหมือนตัวอย่างเอาให้เป็นระเบียบนะคะ มาดูที่หลักหน่วยของเราวันนี้ข้อนี้76ลบกับ5หลักหน่วยคือจำนวน6ลบกับจำนวน5 5น้อยกว่าเด็กๆเอา5ไว้ในใจค่ะ นับไปจนถึง6เลยนะคะ บางคนก็ยกนิ้วมือขึ้นค่ะกำ5ไว้แบบนี้นะคะกำ5ไว้นับไปให้ถึง6 5แล้วก็6ดีดนิ้วขึ้นแบบนี้นะคะ จำนวนที่เหลือคือจำนวน1หรือเด็กๆอาจจะขีดไว้เล็กๆ5ไว้ในใจนับไปให้ถึง6 5ไว้ในใจ5แล้วก็6คำตอบเหมือนกันกับนิ้วมือหนูไหมคะ คือเหลือ1นำมาเขียนลงที่หลักหน่วย หลักหน่วยจะอยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นหลัก10ของเราตรงนี้ยังไม่มีตัวนำมาลบนะคะวันนี้หลัก10นำลงมาเขียนไว้เลยด้านหน้าค่ะ คำตอบที่ได้ข้อนี้คือจำนวน71พอทำได้ไหมคะ โอเค ถ้าทบทวนกันไปประมาณนี้ก่อน แล้วให้เด็กๆไปทำงานในสมุดนะคะ อีกสักข้อไหมคะน้องเพชรเข้าใจหรือเปล่าครับ ให้คุณครูยกตัวอย่างอีกสักข้อไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเค ถ้าเข้าใจแล้ว สำหรับคาบนี้ คาบนี้ เดี๋ยวเราพักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคาบต่อไป คาบนี้ให้เด็กๆไปทำงานในสมุดมี10ข้อนะคะ โอเคไหมคะ คาบนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมส่งงานนะคะ